สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ติดภารกิจนะครับ ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง ก็เลยอาจจะส่งการบ้านหุ้นให้พี่ๆ FC เนี่ยล่าช้าไปบ้าง ยังไงต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมครับ เดี๋ยวเราจะมา ส่งการบ้านหุ้นอีกหนึ่งตัวที่มีพี่ๆ FC เนี่ยได้ขอเข้ามาทางคอมเมนต์นะ นั่นก็คือ AKR หรือบริษัทเอกรัฐวิศวกรรมจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันเลยครับใน Time Frame Month สำหรับ AKR เนี่ยเข้าตลาดมานะช่วงประมาณเดือนสิงหาคมของปี 2006 ครับ เมื่อเข้าตลาดมาแล้วช่วงแรกเนี่ยราคาก็มีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็มีการกลับตัวเป็นขาขึ้น และในช่วงที่ราคาของเขานะครับเป็นขาขึ้นเนี่ยราคาเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดของเขานะอยู่ที่ประมาณ3บาท22 สตางค์ครับช่วงประมาณเดือนมกราคมของปี 2015 จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาครับและในช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคาเคยลงมาแตะจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดของเขานะอยู่ที่ประมาณ30 สตางค์ครับช่วงประมาณเดือนมีนาคมของปี 2020 จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็เหมือนจะมีการกลับตัวเป็นขาขึ้น เดี๋ยวเราขยับมาดูในส่วนที่ ราคาของเขาเนี่ย มีการย่อตัวลงมานะครับณโซนปัจจุบันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาของเขาเนี่ยลงมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ จากไฮที่สูงที่สุดครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดนะโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 90% นะก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างที่จะเยอะครับ สำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ1บาท2สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา1บาท2สตางค์เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน ผมคงจะตี Fibo นะครับใน time frame month นี่เลยนะ ผมจะใช้ Fibo แบบ retracement ครับแล้วก็จะ ลากแบบขาลงนะซึ่งผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยที่ราคา3บาท22สตางค์ครับ ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะแล้วก็ ใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา1บาท99สตางค์ครับซึ่งเป็น low ก่อนหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาของเขามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคามาตามกรอบ เส้นนัยยะไหมนะแล้วก็ ช่วงที่ราคาของเขาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเนี่ยเขามีอาการยังไงนะ ช่วงที่ราคาครับหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรงบาท99ลงมาเนี่ยราคาก็เหมือนพยายามที่จะกลับขึ้นไปเทสอยู่หลายครั้งนะครับเมื่อไม่ผ่านเนี่ยทีนี้ราคาก็หลุดลงมาที่เส้นนัยยะลบ 38.2 นะพอหลุดลงมาเสร็จเนี่ยก็พยายามกลับไปเทสครับเมื่อไม่ผ่านทีนี้ราคาก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 61.8 แน่นอนว่าในกรอบนี้นะครับทั้งลงและขึ้นนะมันมีโอกาส 90% ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะ ลบ 61.8 แล้วก็ย่ำอยู่พักหนึ่งครับ จากนั้นเนี่ยราคา ที่เส้นระยะลบ 61.8 เอาไม่อยู่นะราคาก็หลุดลงมาครับแล้วก็เหมือนพยายามที่จะกลับขึ้นไป test และแน่นอนโอกาสในกรอบนี้ครับทั้งขึ้นและลงมันมีโอกาส 90% ราคาก็ กลับขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะ ลบ 38.2 นะครับ ผ่านขึ้นไปนิดเดียวครับ เมื่อเส้นระยะลบ 38.2 เนี่ยเอาไม่อยู่นะฮะก็ลงมาที่เส้นระยะลบ 61.8 แล้วก็เส้นระยะลบ100ครับที่ราคา77สตางค์จากนั้นเนี่ยพอลงมาชนเสร็จปุ๊บก็ จะมีการย่ำอยู่หลายอาทิตย์นะครับและเส้นระยะลบ100เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับทีนี้ก็หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 138.2 นะครับสังเกตได้ว่าพอลงมาชนแถวเส้นระยะสำคัญตรงนี้เนี่ยราคาก็เด้งกลับทันทีนะครับ จากนั้นเนี่ยราคาก็ขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะตรงลบ100ครับแล้วก็ขึ้นไปที่เส้นระยะ ลบ 61.8 สังเกตได้ว่าขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะลบ 61.8 นะครับที่ราคาบาท23อยู่ประมาณ3ครั้งนะ 3-4 ครั้งตรงนี้นะครับเมื่อไม่ผ่านทีนี้ราคาก็หลุดลงมาแถวๆเส้นระยะลบ100ครับ แล้วก็ณส่วนปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ระหว่าง เส้นระยะลบ 61.8 ที่ราคาบาท23นะครับกับเส้นระยะลบ100นะที่ราคา77สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่1บาท2สตางค์เนี่ยราคานี้นะครับถูกแพงยังไงน่าสนใจไหมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ งบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันครับ สำหรับข้อมูลหลักทรัพย์ครับ AKR หรือบริษัทเอกรัฐวิศวกรรมจำกัดมหาชนเนี่ยเขาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับลักษณะธุรกิจของเขานะครับก็จะเป็นการผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าและบริการซ่อมบำรุงรักษานะรับออกแบบติดตั้งรวมทั้งก่อสร้างสถานีไฟฟ้าย่อยรวมทั้งผลิตและจำหน่ายเซลล์แสงอาทิตย์และแผงเซลล์แสงอาทิตย์ และให้บริการออกแบบและติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลักทรัพย์เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวใจหลักกันนะเรื่องของงบการเงิน มาดูในส่วนของงบการเงินครับ สำหรับงบการเงินเนี่ยเป็นงบของปี 67 แล้วนะสินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ 2,300 ล้านหนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ 700 ล้านถ้าดูจากหนี้สินตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์สำหรับหนี้สินตรงนี้ผมมองบวกครับ สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 ล้านถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะเนื่องจากส่วนของผู้ถือหุ้นของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รายได้รวมครับของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้าน ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยปี 64 นะครับ ลดลงจาก ปี 63 เล็กน้อยนะจากนั้นเนี่ย รายได้รวมของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง สำหรับกำไรสุทธิครับของปี 67 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 279 ล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธิครับ ก็สอดคล้องกับรายได้รวมนะครับปี 64 เนี่ยลดลงจาก ปี 63 เล็กน้อยนะครับจากนั้นเนี่ยกำไรสุทธิของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านนะเมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 1,600 ล้าน ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับมูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 1,600 ล้าน แต่เราจ่ายซื้อตอนนี้นะครับก็ 1,400 ล้านผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในโซนที่ถูกครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับมูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ บาท14 สตางค์ครับ สำหรับบาท14 สตางค์นะครับอยู่โซนไหนนะบาท14 สตางค์ก็จะอยู่ประมาณแถวๆโซนนี้นะครับก็ อยู่ ใต้เส้นนัยยะลบ 61.8 นะครับอยู่ประมาณโซนนี้ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเนื่องจากโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบเกิน 3% ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันครับ สำหรับสิทธิประโยชน์นะครับ การจ่ายปันผลของเขาเนี่ยปี 65 แล้วก็ปี 66 เนี่ยจ่าย 2 ครั้งนะครับส่วนปี 67 แล้วก็ 68 เนี่ยจ่ายปันผล 1 ครั้งนะ แล้วก็สำหรับ เงินปันผลของเขาเนี่ยนะครับก็มาจากกำไรสุทธิล้วนๆเลยนะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นเนี่ยของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float ถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 61% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 49% ครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ 11% และมีในส่วนของบุคคลที่ มีนามสกุลเดียวกันเนี่ยถือร่วมอยู่ด้วยนะครับหลายท่านนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงครับ สำหรับข้อมูลจาก fact sheet นะครับ ไปดูในส่วนของ งบกระแสเงินสดครับ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า AKR เนี่ยก็มีการลงทุนนะครับอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็สำหรับ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.4 เท่านะครับก็ต้องถือว่าหนี้สินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยครับ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงิน ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยที่1บาท2สตางค์เป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกครับ เนื่องจากจุดที่ 1 เลยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์นะครับตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 1,400 ล้านครับเมื่อเทียบกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 1,600 ล้าน ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่า เจ้าของครับตรงนี้เป็นจุดที่1นะจุดที่2ครับก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ1บาท14สตางค์ครับ เราซื้อตอนนี้ก็1บาท2สตางค์ครับ ซึ่งผมมองว่าซื้อณราคาปัจจุบันเนี่ยก็ซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะตรงนี้เป็นจุดที่2ครับส่วนจุดที่3ผมก็นำเรื่องของหนี้สินเนี่ยมาประกอบการพิจารณาด้วยนะครับสำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองบวกเป็นจุดที่3ส่วนจุดที่4ก็เรื่องของกำไรสุทธิครับซึ่งผมมองว่า ก็ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็ต้องถือว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับสำหรับสายสะสม ในส่วนของสายเทคนิคครับราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่1บาท2สตางค์นะซึ่งอยู่ระหว่างเส้นระยะลบ 61.8 ที่ราคาบาท23สตางค์ครับกับเส้นระยะลบ100ที่ราคา77สตางค์ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า แนวรับแรกนะครับ ก็คงจะอยู่แถวๆเส้นระยะลบ100ครับที่ราคา77สตางค์ ในความคิดของผมนะครับสำหรับสายเทคนิคนะ ผม มองว่าน่าจะต่อราคาของเขานิดนึงนะครับควรที่จะต่อราคาของเขามาหน่อยนะผมมองว่าสำหรับ สายเทคนิคนะควรที่จะมารอแถวๆเส้นระยะ ลบ100ครับที่ราคา77สตางค์ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ลงมาแถวๆเส้นระยะลบ100ครับ แล้วก็ย่ำได้ไม่หลุดผมมองว่ามีโอกาสนะที่ราคาจะกลับไปแถวๆเส้นระยะ ลบ 61.8 ครับที่ราคาบาท23ตรงนี้เป็นต้านแรกนะครับและถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยกลับขึ้นไปย่ำได้นะ แถวเส้นระยะลบ 61.8 นะครับที่ราคาบาท23ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจครับเนื่องจากราคาเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าย่ำได้แถวๆนี้นะแถวๆเส้นระยะลบ 61.8 เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะตรงลบ 38.2 ครับที่ราคา บาท52ตรงนี้เป็นต้านถัดไปนะครับเนื่องจากในกรอบนี้ทั้งขึ้นและลงเนี่ยมันมีโอกาส 90% นะครับไม่เหมือนกรอบนี้นะระหว่างเส้นระยะลบ100กับเส้นระยะลบ 61.8 เนี่ยในกรอบนี้นะครับทั้งขึ้นและลงเนี่ยมันมีโอกาส 50% นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมมองว่าสายเทคนิคนะควรที่จะ ต่อราคานิดนึงนะครับควรที่จะมารอแถวๆนี้ดีกว่านะครับที่เส้นระยะลบ100นะที่ราคา77สตางค์เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่บาท2นะ ก็เหลือแก็ปให้เรานะครับอยู่นิดเดียวเองนะก็จะชน ต้านแรกนะครับที่เส้นระยะลบ 60.8 ที่ราคาบาท 23 คือนะตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามารอแถวๆนี้ดีกว่านะครับสำหรับ สายเทคนิคครับที่เส้นระยะลบ100ที่ราคา77สตางค์ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะสำหรับสายเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ AKR หรือบริษัทเอกรัฐวิศวกรรมจำกัดมหาชนครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่มีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามานะครับทางคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมก็จะ ไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำกลับมาทำเป็นการบ้านให้อีกเช่นเดิมครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้การบ้านก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ก็ติดภารกิจค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทยอยนะนำออกมาทำเป็นการบ้านให้นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ครับถ้าหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนเนี่ยผมก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของช่องครับเช่นเดิมผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปผมด้วยครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ